โค้ชทีมโค้ชทีม อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูรถวิ่งผักหน่อย
โคตรหมกอ่ะไอ้คันนั้นอ่ะ
ลูกเชียร์ standard คาบูแดด
โคตรหมกเลยร้อยสิบไออ่ะ
ไม่ชัก วาล์วเดิม ไอ้ร้อยสิบไอมันสายซุ่มอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ตัดฟังเสียงเดินเบาให้ดูนะ เอาใหม่เอาใหม่
ด้วย
นี่เพิ่งล้างเสร็จนี่ต้องวอร์มหน่อย นี่ฟังเดินเบากัน นี่หน้าเครื่อง เดี๋ยวให้ฟังหลังท่อหน่อย แวนลันซอยฝากฝากทีมเก่าแล้ว เสียงหลังท่อ นี่สเต็ปเบาๆนะก็แค่ลูกเชียร์ standard สนใจก็ติดต่อได้ฝากคำได้
ฝากเบอร์ฝากเบอร์ฝากเบอร์
โปรโมทไปอีก
ฝากเบอร์ฝากเบอร์
ก็ตาเล่นก็จะเป็นแบบ ปานกลางนะ ปิดมือตอนนี้เบิ้ลไม่ค่อยได้เขานอนกัน เดี๋ยวแตะๆให้ดูหน่อยนึง โอเคนะแค่นี้ก่อนนะครับ